สวัสดีค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็อยากไปเที่ยวสหรัฐอเมริกาหรือ ยู เอส เอ เรามาทำความรู้จักกับวีซ่าท่องเที่ยวหรือเราเรียกกันว่า US Tourist Visa US Tourist Visa แบ่งเป็น สอง ประเภทนะคะ บี หนึ่ง กับ บี สอง บี หนึ่ง ก็คือสำหรับคนที่จะไปร่วมสัมมนาอบรมหรือประชุมณสหรัฐอเมริกา แต่ห้ามรับเงินนะคะ ห้ามทำงาน ถือว่าไปทำงานแต่ห้ามรับรายได้ ระหว่างที่อยู่สหรัฐจากองค์กรที่เราไปติดต่อหรือประชุมหรือไปสัมมนา ถ้า บี สอง คือการไปท่องเที่ยวเชิง tourism หรือว่าไปรักษาตัวที่นู่นนะคะ ทั้งสองอย่างอยู่ภายใต้ US Visa Tourist นะคะ ในการที่เราจะได้รับอนุมัติวีซ่าเนี่ย เราต้องมีกฎเกณฑ์ที่เราจะต้องได้นะคะ อย่างเช่น ข้อ หนึ่ง financial funds คุณต้องมีเงินในบัญชีเทียบเท่ากับ ห้าพัน เหรียญหรือขั้นต่ำ สองแสนห้าหมื่น เพื่อไปเที่ยว สิบห้า วัน เพราะว่าอันนี้กงสุลต้องการเห็นว่าคุณมีรายได้เพียงพอที่จะไปและกลับและดูแลตัวเองได้ อันที่ สอง strong ties to Thailand หรือภาระผูกพันเกี่ยวกับประเทศไทย ถ้าคุณมีสินทรัพย์ รูป บ้าน รถ ที่ดินในชื่อของคุณ นั่นจะทำให้คุณมีโอกาสได้ถูกอนุมัติ เพราะว่ากงสุลจะเชื่อว่าคุณจะกลับมารักษาสิทธิ์ และเป็นไปได้ว่าคุณจะกลับมาหลังจากที่คุณไปเที่ยว อันที่ สาม ค่ะ passport history หรือว่าประวัติการเดินทาง คุณเคยไปประเทศอย่างเช่น ยุโรป ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ เมืองจีน ประเทศที่ต้องขอวีซ่าก่อนไปถึง เพื่อแสดงให้รู้ว่าเราเคารพกฎวีซ่าอยู่แล้วกลับตามที่กำหนดนะคะ ถ้าเที่ยวในประเทศเอเชีย ซึ่งเป็นประเทศที่เราได้วีซ่าเมื่อไปถึงแผ่นดินเขาไม่นับค่ะ ถ้าเป็นพาสปอร์ตเปลือยหรือเราเรียกกันว่าพาสปอร์ตขาว โอกาสที่จะผ่านยากค่ะ เพราะว่าไม่มีประวัติการเดินทาง อันที่ สี่ สถานะการทำงานค่ะ คนที่มีงานทำมีจดหมายออกจากองค์กร รับรองว่ามีงานทำมีโอกาสสูงค่ะ ที่จะได้รับอนุมัติ เราจะไม่แนะนำให้ขอวีซ่าช่วงที่ว่างงานหรือไม่มีงานนะคะ ถ้าทำงานประมาณสักปีหนึ่งก็ยื่นขอได้เลยนะคะ ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติม รบกวนโทรมาที่ ศูนย์ สอง สอง ห้า สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หรือไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท siam dash legal dot com ทางเรายินดีให้คำปรึกษาค่ะ